สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน เอ บี จี มาแล้วจ้านะคะ สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่จะมาบอกเรื่องเล่าของบอสโจเด้อคลิปนี้นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงนะคะ เอฟ ซี เพชรแสงตะวัน เอ บี จี เนาะพี่น้องเนาะเรื่องเล่าข่าวสารของทางบอสโจก็คือมื้อนี้เพิ่นก็อยู่โดมเนาะพี่น้องเนาะก็ได้ร่วมสนุกสนานกับบรรดาครอบครัวนะคะ กับบรรดาเอ่อเอิ้นว่า นักร้องนักแสดงศิลปินนะคะในวงนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นการ กินข้าวกินน้ำร่วมกันตกแลงมาเพิ่นก็กินเนื้อย่างเทิงดาดฟ้าพู้นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะถือว่าบอสโจก็ได้นำภาพนำบรรยากาศมาให้ฟังเนาะให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่ดีๆสำหรับวันพักผ่อนสบายๆนะคะสำหรับเรื่องเล่าของทางบอสโจนะคะเพิ่นก็ได้เตรียมการเตรียมงานนะคะสำหรับ ตรงนี้นะคะก็คืออย่าลืมว่าเฮาสิมี การปล่อยเพลงเนาะพี่น้องเนาะบอสโจเพิ่นก็สิปล่อยเพลงของพระเอกวัดเด้อพี่น้องเด้อ เอาบ่แฟนสิเป็นให้อีหลาน้อยเองก็ได้เป็นนางเอก เอ็ม วี นะคะ หลังจากเรื่องเล่าของ การปล่อยเพลงวันที่ยี่สิบสี่ก็ตามด้วยวันที่ยี่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อวันที่ยี่สิบหกนะคะ น้องอุ๋งอิงของเฮานี่เองนะคะศูนย์หน้าจะลงสู่สนามอีกครั้งหนึ่งก็คือยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นนองเป็นการลองแก้กันกับเพลงของพอนั่นเองนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวสารที่บอกเลยว่าสำหรับวันที่ยี่สิบหกนี่สิต้องติดหนึ่งมาแรงภายในหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะเฮ็ดให้มันได้เด้อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ประกาศแสนยานุภาพนะคะ ส่วนบอโจก็สิพาเฮาไปพูดได้บาดนี้หลังจาก กินเนื้อย่างแล้วบ่คือจังใดเนาะแอดเพนเองก็ลำดับปะติดปะต่ออยู่เนาะก็ไปที่บ้านของลุงอำนาจนะคะก็ถือว่าเป็นการไปกินข้าวร่วมกันนะคะและที่สำคัญก็ไปเจอเจอญาติพี่น้องครบถ้วนเลยเนาะพี่น้องเนาะทั้งผู้ใหญ่บ้านผู้เป็นไอ้นะคะเจ้าของวงอีกวงหนึ่งนะคะก็คือวงวงหยังเกาะ เพชรลำเพลินปะคะแล้วก็ลุงอำนาจนะคะ บ่บ่เห็นตั้งแต่แขกหลอดเนาะพี่น้องเห็นอยู่นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าของการพบปะญาติพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะและที่สำคัญเพิ่นก็มีหนังกลางแปลงอยู่ข้างบ้านพร้อมเด้พี่น้องเนาะโอ้ยบอสโจแล้วม่วนหลายเด้เราเป็นนางเฝ้า นางเบิ่งบักคักแล้วว่าเราคิดพ้อแต่สมัยเราเป็นหนุ่ม ผู้ใดเคยได้เบิ่งหนังกลางแปลงเนี่ยพี่น้องแอดเพิ่นก็ได้เบิ่งเด้หนังกลางแปลงตะกี้มีทั้งอ้อมผาเด้พี่น้องเนาะ ตะกี้ก็นิยมเบิ่งหนังเนาะคันว่าจ้างการจ้างงานก็ บ่ได้หมอลำก็เอาหนังซั่นว่าแม่นบ่ค่ะก็ถือว่าเป็นหนังกลางแปลงอันนี้เพิ่นก็ย่อส่วนมาเป็นหนังกลางแปลงน้อยๆเด้บอสโจเพิ่นก็พาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะโอ้บอกเลยว่า เป็นตาเบิ่งของเพิ่นอยู่เด้แม่นบ่คะถือว่าเป็นการย้อนอดีตว่าซั่นบอสโจเพิ่นว่าเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่ อ่าได้นำมาเว้าให้กันฟังเนาะเป็นเรื่องราวของบอสโจ มื้อนี้เพิ่นก็ได้ไปพบพ้อกับพี่กับน้องนะทางครอบทางครัวนะคะ ส่วนมื้อแลงนี้ก็สิได้ทำการแสดงอยู่ศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อ กับบอสโจก็นำทัพนำทีมคือเก่านะคะ ซึ่งก็ตามปกติแล้วมื้อมื้อคืนนี้ ถ้าบอกว่าทางอันสนามหลวงบ่ยกเลิกนี่ก็แม่นไปแสดงอยู่สนามหลวงพู้นดีแม่นบ่คะก็เลยถือว่าเป็นมื้อได้พักได้ผ่อนนั่นเองนะคะบอสโจเองก็ถือว่าได้ร่วมกับทีมงานนะคะร่วมกินข้าวกินน้ำร่วมกันนะคะ ก็เป็นเรื่องเล่าดีๆ มามาฝากมาตอนนะคะ ไปทางบ้านพี่บ้านน้องอ้ายไส้ก็มีหนังกลางแปลงนะคะแล้วก็ได้ร่วมกินข้าวนำกันเนาะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องเล่าหนึ่งของบอสโจนั่นเองนะคะก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ เรื่องเล่าข่าวสารนะคะ เพิ่นสิเปิดกลุ่มปิดวันที่ ยี่สิบหก มื้อปล่อยเพลงอีหลาหน่อยพอดีนะคะ ก็ร่วมสนับสนุนไปทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อ ยี่สิบหก ถึงวันที่สามเก้ามื้อรวดนะคะหากว่าสิเหมาเก้ามื้อเลยก็อยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนั่นเองนะคะ ส่วนมีมื้อหนึ่งบ่มีสามมื้อเหมาบ่ก็คอยติดตามกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้เพิ่นก็ยังบ่ประกาศว่าเป็นราคาเท่าใดแต่ว่าสำหรับเรื่องเล่าของแขกอ่าหรือว่าศิลปินรับเชิญก็มีครบถ้วนนะคะ มีอยู่ไว้แล้วก็คืออ่า พี่แม่นอาจารย์แม่นมานี่วันเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิใส่ชุดเพชรขึ้นเวทีพุ่นได้บาดนี้จักเพิ่นสิมามื้อใดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เพชรสารัตเด้อพี่น้องเด้อเพชรสารัตเพิ่นว่าให้ใส่ตั้งเกงในขึ้นเวทีว่าซั่น โพดโพว่าพี่น้อง แล้วก็มีแม่มีเดือนเพ็ญเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่คะอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือเดือนเพ็ญ เพิ่นก็สิได้เชิญศิลปินระดับผู้ใหญ่เลยเด้แม่นบ่คะเดือนเพ็ญนี่เนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าของ การที่เส เดือนเดือนเพ็ญอำนวยพรนะคะถือว่าเป็นการต้อนรับปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะเสด็จให้เต็มที่เลยในช่วงปีใหม่บอสโจว่านะคะนี่ก็คือเรื่องเล่าข่าวสารของทางบอสโจนะคะหากท่านใดเข้ามารับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดเพนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเบิ่งคลิปย้อนหลังให้กับแอดเพนนำหากท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เข้ามารัวๆเด้อพี่น้องเด้อเพื่อการนำส่งของทาง เอ ไอ YouTube เพิ่นนะคะสนับสนุนแอดเพนนะคะ เพชรสาวเนาะเอ่อเพชรแสงตะวันนะคะเพชรแสงตะวันก็อย่าลืมพิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวันภาษาไทยนะคะแล้วก็อย่าลืมพิมพ์ เอ บี เจ ติดสอยหอยตามมาพร้อมเดี๋ยวเห็นปั๊บกดเอาโหลดเด้อพี่น้องเด้อนั่นคือช่องของแอดเพนนะคะส่วนถ่ายคลิปนะคะกับพี่นักร้องดังพระเอกรูปหล่อที่สุดในวงนะคะหรือเป็นพระเอกดังระดับโลกแล้วตอนนี้นะคะเพื่อนได้มาฝากช่องให้กับแอดเพนเชิญติดตามรับชมรับฟังนะคะท่านใดเข้ามารับชมคลิปของแอดเพนก็ขอให้มีความสุขเฮงๆปังๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายว่าต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะแม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
A B C
เอ บี เจ
โอ้ย B C ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอดหนึ่งแสน subscribe เร็วๆ